ใส่เป็นเสื้อยีนกางเกงยีนเลย น่าซื้อจริงๆนะ นะคะนะคะนะฟ้ารักพอ วันนี้เรามา staycation กันนะคะที่เคเมซง ใช่เลยอะ <laughs> อร่อยเหรอ <laughs> เดี๋ยวเราจะทำ room tour กันนะคะที่แตนมาพักเป็นห้อง Marble Suite ก็คือจะมีเป็นแบบห้องนั่งเล่นด้วยก็เดี๋ยวเราพาไปดูห้องนอนก่อน นี่ ห้องแต่งตัวแน่เลย ใช่แล้ว ไฮไลท์ของเขาจะอยู่ที่ห้องน้ำเนาะเพราะว่าในห้องน้ำเนี่ยก็คือจะเป็นแบบ marble หมดเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยแสงดีมากสำหรับทริปวันนี้นะคะก็เป็นแค่2วัน1คืนนั่นแหละแค่อยากเปลี่ยนบรรยากาศพรีวาเลนไทน์นะคะจริงๆอยากไปต่างจังหวัดแต่ว่าเวลาคือไม่ได้เลยแล้วก็มีงานในกรุงเทพด้วยอะไรเงี้ยตันก็เลยแบบมา staycation ในกรุงเทพละกันเรายังแบบสามารถไปงานได้แล้วก็วันนี้ค่ะเดี๋ยวตันจะมีไปอีเวนท์ที่เอ็มโซเฟียเราก็เลยพักในเมืองเนี่ยแหละในแบบกรุงเทพอย่างเงี้ยมันก็ feel เหมือนมาต่างจังหวัดเลยอะไม่ต้องออกไปไกลใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยปลีกเวลาไปแบบมันไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวนี้โรงแรมในกรุงเทพที่เป็นแบบบูติกอย่างเงี้ยค่ะก็เยอะก็สบายดีแล้วก็เร็วพรุ่งนี้ก็กลับบ้านได้ขับรถกลับบ้านแป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยสบาย นี่นะคะ ผีเสื้อยักษ์ ยังไม่ได้แกะป้ายเลยอ่ะอันนี้ซื้อที่เวียดนามไงของลีเบ เรียบร้อย ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมง42เดี๋ยวเราจะเริ่ม get ready ตอนบ่ายสองตอนนี้ขอพักผ่อนตามอัธยาศัย รักจริงไม่ได้รอกี่รักจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยเงินในบัญชีไม่พอใช้ขอเกาหลีฟ้าหน่อยได้ไหมไม่อยากได้คอนโดใหม่นะคะนะคะนะฟ้ารักพอ เมื่อกี้เราถ่าย IG Reel เรียบร้อยแล้วนะคะ และ มันดีมาก ถ่ายเลย ถ่ายเลย เลิศ finish look ของเรานะคะ วันนี้ใส่เป็น double denim เสื้ออันนี้ตันได้มาจาก Zara มันจะมีแบบเพชรๆนะคะ แล้วก็กางเกงตัวนี้คือนานมากแล้วอะของ Stay Fave นะคะ เป็นทรงแบบบอลลูนพองๆเนาะใส่เข้ากันแล้วมันเป็นสียีนเดียวกันเลย อย่างกับชุดเซ็ตเนี่ย เดี๋ยวนี้คือแตนจะชอบเอาเข็มกลัดอะค่ะ มาติด เนี่ยทำให้เวลาแบบเปิดเสื้อแล้วมันดูเปิดแต่ว่ามันไม่ได้ลงมาแบบเยอะเกินไปเลย โอเค แล้วเราก็ถือ Pipatchara ใบนี้ แต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปดูคอลเลกชันใหม่ทั้งคอเลย โอเค จบงานแล้วนะคะ เรามากินพิซซ่ากันก่อน รู้สึกว่าร่างกายขาด <laughs> คาร์โบไฮเดรต รอเล่น
น้ำตาตก
น้ำตาตก ตะดึง อยากกินแล้วว่าอยากลองกินแล้วอ่ะอยากกินพี่บอลด้วยแล้วก็กินมาม่าด้วย ร้องไห้ กลับมาที่โรงแรมแล้วนะคะ เมื่อกี้ที่เราไปเอ็มสเฟียมานะคะ ตันได้กระเป๋า Pipatchara มาด้วยนะ น่ารักมากเดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดู แต่ว่าตอนนี้ขอมาลบเครื่องสำอางก่อนนะคะ ขอล้างหน้านิดนึง เดี๋ยวจะอาบน้ำด้วย ช่วงนี้เราไว้เล็บยาวนะคะ ถอดคอนแทคเลนส์ยากมาก นี่เดี๋ยวว่าจะไปซื้อไอ้ที่มันเป็นเหมือนแบบว่าที่จุกเข้าไปแล้วก็แบบถอดคอนแทคเลนส์เนี่ยแต่เป็นคนที่มือแบบทู่ๆแบบมือไม่สวยอะบางคนบอกมือเหมือนผู้ชายเลย แต่พอไว้เล็บยาวขึ้นมันก็โอเคขึ้น ก็เลย ขออนุญาตไว้เล็บยาวเลย แต่ว่า ถอดคอนแทคเลนส์ยากมาก ตัวนี้สวยนะเนี่ย ผิวแบบดีมากเลยอะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมามาร์กตัวนี้ด้วยนะคะ จะใช้มาสก์ของ Chanel ตัวใหม่ เราล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาใช้เจ้าตัว Number One De Chanel Revitalizing Mask ตัวใหม่ตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นเนื้อเจลแบบ น่าใช้มากดูดิ เขาจะช่วยเสริมเรื่องการผลัดเซลล์ผิวนะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยมันมีความเรียบเนียนแล้วก็สม่ำเสมอมากยิ่งขึ้น คือมันจะเป็นแบบ เป็นเจลๆแบบนี้เลยแล้วหอมมาก อันนี้ก็คือเขาให้ใช้แค่อาทิตย์หนึ่ง 1-2 ครั้งเท่านั้นนะคะ ตัวนี้เขาจะมีสารสกัดจาก AHA แล้วก็กรดจากดอกฮีบิคัสด้วย ถ้าแบบบางๆได้เลยไม่ต้องหนามากนะ ระหว่างเรารอมา 5 นาทีนะคะ คือเขาบอกว่าลงผิวไปเรียบร้อยแล้วก็แบบนวดๆนิดหน่อยอะไรเงี้ย เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทิ้งมาสก์เอาไว้ 5 นาที เดี๋ยวขออนุญาตตั้งเวลาไว้ ตัวนี้เขามีสารสกัดแล้วก็ oil จากดอกคาเมเลียสีแดงนะคะ มี AHA แล้วก็กรดจากดอกฮีบิคัสด้วย ตัวนี้แหละที่จะเป็นตัวช่วยเสริมการผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนของเรา แล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความสม่ำเสมอแล้วก็เรียบเนียนมากยิ่งขึ้นด้วย แล้วเนื้อของเขาก็คือเป็นสูตรเจลนะคะ มันจะมีความสดชื่นเวลาลงไปที่ผิวแล้วก็มีกลิ่นแบบหอมมาก นี่คือเป็นคนที่ชอบกลิ่นของไลน์ Number One De Chanel มากทุกอย่าง กลิ่นของเขามันจะมีความหอมแบบหอมละมุน เวลาใช้แล้วจะรู้สึกแบบสดชื่นด้วย รู้สึกอยากจะใช้ผลิตภัณฑ์อะ ในมาสก์ตัวนี้นะคะ เขามีส่วนผสมจากธรรมชาติถึง 92% แล้วก็มีส่วนผสมจากดอกคาเมเลียเนี่ย 55% เลย ที่จะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความแข็งแรง เรียบเนียนแล้วก็ยืดหยุ่นยิ่งขึ้นด้วยนะ เขาบอกว่าเป็นมาสก์ที่จะช่วยคืนความมีชีวิตชีวาให้กับผิวของเรานะคะ ผิวดูแบบเปล่งปลั่งมากยิ่งขึ้นนะแล้วก็ช่วยลดเลือนริ้วรอยล่องลึกด้วยนะคะทำให้มันมีความตื้นขึ้นรวมถึงรูขุมขนเนี่ยก็จะมีความกระชับมากยิ่งขึ้นด้วย แล้วก็หลังจากใช้เจ้า Number One De Chanel Revitalizing Mask นะคะ ก็อย่าลืมลงกันแดดด้วยจริงๆกันแดดเนี่ยต่อให้ไม่ใช้มาสก์ตัวนี้ก็แนะนำให้ลงกันแดด แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าใครแบบใช้บ้างไม่ใช้บ้างอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆได้ใช้เจ้ามาสก์ตัวนี้ก็แนะนำให้ลงครีมกันแดดด้วย เพราะว่าเขามี AHA แล้วก็มีกรดจากดอกฮีบิคัสนะคะ แม้ว่ามันจะช่วยผลัดเซลล์ผิวเราอย่างอ่อนโยนก็จริง แต่ว่าเพื่อป้องกันไว้ก่อนเนาะ แล้วก็จะช่วยปกป้องผิวของเราด้วยอ่ะ มันยิ่งทำให้ผิวของเราเนี่ยมันมีความกระจ่างใสขึ้น มันทำให้ตัว Product เนี่ยมันส่งผลแล้วก็มีประสิทธิภาพกับผิวเรามากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวขอดูเวลาซินี่กี่นาทีแล้ว เพราะว่าเขาบอกว่าให้แค่ 5 นาทีพอนะคะ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวแตนจะมังจะล้างออกแล้วนะคะ เนี่ยมันก็เป็น อ๋อ นี่ไง เป็นแบบมีความแบบ ติดๆนิดนึง ตึงๆ อ๋อ มันก็ลื่นๆเนาะ รู้สึกสดชื่นมากนะคะ อย่างแรกที่ชอบมากเลยคือกลิ่นหอม รู้สึกว่ากลิ่นหอมติดหน้ามาก แล้วผิวอะเวลาล้างเสร็จแล้วอะก็ไม่ได้รู้สึกถึงความตึง แต่ว่ามัน เหมือนมาสก์มันทำให้ผิวมีความแบบยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้น ส่วนตัวนะคะ ตอนที่ใช้ที่ลงมาสก์ลงไปอะมันจะรู้สึกเหมือนแบบ ยิบยิบนิดนิดแต่ว่าไม่ใช่แบบเจ็บไม่ใช่แบบแสบอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่ามันจะมีความรู้สึกเหมือนแบบ ที่ผิวนิดนึงอะ่ะ ก็ถ้าเกิดสมมติใช้นะคะ ไม่ต้องใช้เยอะเลย เขาบอกว่าให้ทาบางๆลงไปที่ผิวเนาะ ก็จะช่วยผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นให้ดูผิว นี่คือ ผิวหลังจากมาสก์แล้ว เลิศขอไปแช่น้ำแล้วก็เดี๋ยวอาบน้ำแล้วค่อยมาลงสกินแคร์กันต่อเนาะ ขายแว่นเหรอ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราขอตัวไปดู YouTube ต่อแล้วก็เจอกันพรุ่งนี้นะคะ นี้ไปแล้ว Good night.
เรามา get ready กัน เราจะกลับบ้านแล้วนะคะ นี่ชุดเดรสที่ซื้อมาตั้งแต่เวียดนามยังไม่ได้ใส่เลย น่ารักมาก ใส่ซะเลย เมื่อวานตอนที่ลงสกินแคร์ไปแตนไม่ได้เล่านิดนึงเนาะ จริงๆ เพราะว่าแตนทำรีวิวไปแบบหลายรอบมากแล้วเกี่ยวกับตัว Number One De Chanel Red Camellia Revitalizing Serum แล้วก็ตัว Rich Revitalizing Cream นะคะ ซึ่งเป็นสูตรเข้มข้น ขออนุญาตทาปากนิดนึง นี่แตนชอบอันนี้มากเลยอะทาปาก ทาแก้มวันที่เราไม่ได้แต่งหน้ามันมีความเป็นธรรมชาติ แล้วก็แบบเนี่ยเวลาที่หน้าไม่ได้แต่งอะค่ะนี่นันทาเป็นสี purple energy นะคะ มันเป็นสีม่วงก็จริงนะ แต่ว่า เหมือนทาออกมาแล้วมันเป็นแบบสีชมพูอะ ขอแนวทาบอกนิดนึงเพิ่มสีสันนะคะ แล้วก็สำหรับ Number One De Chanel Lip and Cheek Balm นะคะ ตัวนี้เขาก็มีส่วนผสมจากธรรมชาติถึง 86% เลย ก็มี oil จากดอกคาเมเลียสีแดงด้วย ที่จะทำให้ปากของเรามันชุ่มชื้น แล้วก็บำรุงปากบำรุงแก้มไปในตัว คือมันไม่ได้เป็นแค่แบบเมคอัพเฉยๆอะสีก็คือสวย แล้วตอนนี้มีสีเพิ่มมานะคะ นี่คือ 3 สีใหม่เลย แล้วก็สีอิฐอันนี้ก็สวย อันนี้แต่ว่าถ้าเกิดคนที่ผิวแบบออกขาวอมชมพูอะไรอย่างเงี้ยหน่อยค่ะ ทาสีนี้สวยแน่ๆเลย มันดูส้มก็จริงแต่ว่าคือเหมือนพอแบบ พอลงมาบนผิวแล้วอะมันก็ไม่ได้แบบส้มเหมือนตอนที่เราเห็นตรงนี้ เพราะนี้มันแอบแจ๊ดนิดนึงเนาะ โอเค แล้ว packaging ก็คือแบบ ซื้อเหอะ น่าซื้อจริงๆนะแตนชอบมากแตนมีสีที่เป็นสีแดง ที่เป็นสีแดง Red Camellia เลย อันนั้นสวยสวยมาก แต่สีอื่นก็สวยเช่นกันแตนจะลงเป็นตัวเซรั่มก่อนนะคะ Red Camellia Revitalizing Serum แตนชอบอันนี้คือหนึ่งมันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ dropper ที่เป็นอัตโนมัติอะคือมันจะดูดสกินแคร์ขึ้นมาเลยตามนี้ แล้วอันนี้คือปริมาณที่ทาง Chanel เขาได้แบบทดลองแล้วว่ามันเหมาะสมกับการใช้หนึ่งครั้ง ทาได้ทั่วหน้าแล้ว หอมมาก ก็ยังคงยืนยันว่าเป็นเซรั่มที่ถ้าใครอยากจะเริ่มใช้ Number One De Chanel นะคะ แต่แนะนำให้ลองเริ่มจากตัวเซรั่มก่อนเลย เพราะว่ามันเป็นเซรั่มที่ช่วยในทุกๆอย่างอะพวกแบบสัญญาณร่วงโรยแห่งวัย 5 ประการของเรานะคะ ก็คือปัญหาผิวทั้งหมดนั่นแหละ ลดเลือนริ้วรอยต่างๆ ทำให้ผิวของเรามันมีความยืดหยุ่นชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้น แล้วเวลาใช้อ่ะจะรู้สึกเลยว่ามันให้ความชุ่มชื้นกับผิวจริงๆ ดูดิ เนี่ย ชอบมาก แล้วกลิ่นหอมมาก แล้วความพิเศษของเขาก็คือเขาใช้ Red Camellia นะคะ ใช้เป็นดอกคาเมเลียสีแดงเนี่ยเป็นส่วนประกอบหลักเลย ซึ่งไอ้ดอกคาเมเลียสีแดงเนี่ยมันมีความแตกต่างจากดอกไม้ชนิดอื่นก็คือพิเศษกว่านั่นแหละ มันมีความคงทน แล้วก็มันมีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความสามารถในการที่จะฟื้นบำรุงผิวทำให้ผิวของเราเนี่ยมันกลับมาอ่อนเยาว์อ่อนวัย แล้วก็ให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้นด้วยเนาะแค่ใช้ตัวเซรั่มนะคะแล้วก็ตัวครีมแค่นี้ค่ะ มันก็ทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นแล้วสิ่งที่เห็นอย่างแรกสำหรับแตนเลยนะ คือผิวมันจะมีความชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้น แล้วคือใช้อย่างต่อเนื่องนะคะ ผิวมันก็จะมีความแข็งแรงขึ้น พวกริ้วรอยร่องลึกต่างๆเนี่ยมันก็จะจางลงด้วยนะคะ แล้วก็แตนจะใช้คู่กันเลยนะคะ ทั้งตัวเซรั่มแล้วก็ตัวครีมเนาะ อันนี้ตัวครีมที่เป็น Rich Revitalizing Cream นะคะ คือจะมีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้น ตัวนี้ใครที่ผิวแห้งๆ หรือว่าใครที่ต้องไปต่างประเทศ รู้สึกว่าแบบเฮ้ยช่วงนี้ผิวแบบไม่ไหวเลยอย่างเงี้ย แต่ว่าใช้ตัวเนี้ยนะคะ มันดีมากแล้วคือมันไม่ได้ต้องใช้เยอะอะคือตัวเนื้อมันจะมีความแบบรู้สึกว่ามันเข้มข้นจริงๆนะ แต่ว่าพอเวลาที่เราลงไปที่ผิวแล้วอะคือมันก็เกลี่ยง่ายแล้วก็กลืนไปกับผิวเลย เนี่ยมันให้ความชุ่มชื้นแบบทันที เนี่ย <laughs> ผิววาวผิวดีมากเวอร์ แล้วเวลาทาลงไปแล้วอะค่ะ ผิวจะรู้สึกสบายมากๆเลยอะรู้สึกสบายผิวรู้สึกหอม รู้สึกแบบมัน relax ผิวมันมีความมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นอะ เนี่ย มันได้ผิวที่ดู แล้วเนื่องจากเมื่อวานที่เราใช้ Number One De Chanel Revitalizing Mask นะคะ ก็แนะนำให้ลงครีมกันแดด แต่จริงๆอะแต่น่ะเป็นคนทากันแดดอยู่แล้ว แล้วก็ทาเยอะทาทุกวัน เนื่องจากว่าต่อให้เราไม่ได้ใช้ AHA อะค่ะ แดดมันก็ทำร้ายผิวเราอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าเกิดเราอยากให้การมาร์กของเราอย่างเงี้ยมันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะเราก็ควรจะห้ามลืมกันแดดเลย คือแดดเนี่ยเป็นตัวการสำคัญนะคะสำหรับปัญหาผิวต่างๆเลย มลภาวะความเครียดอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็ ลงไปด้วยค่ะกันแดดจ้ะ อย่าลืมทาคอด้วย แล้วก็ packaging ในไลน์ของ Number One De Chanel นะคะเขาก็เป็น packaging รักโลกทำจากวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็มันสามารถรีไซเคิลได้ ในส่วนของตัวครีมอันนี้ค่ะ ที่เป็นแบบ full size อ่ะเขาก็จะมีตัว refill นะคะ ซึ่งเราซื้อแค่ refill ได้ด้วยนะคะ คือสวยด้วยรักโลกด้วย แล้วก็แบบ ดีไซน์ก็ดีคอนซีลเลอร์นิดนึง คืออยู่บ้านเราก็แบบไม่แต่งเยอะ แต่เราก็จะแต่งนิดนึง คือแต่รู้สึกว่าแค่เราลงคอนซีลเลอร์นิดนึงอ่ะ มันก็ทำให้หน้าของเรามันดูสว่างขึ้น มันดูแบบมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้น คือเพราะว่าแตนรู้สึกว่าส่วนที่ทำให้เราดูโทรมคือใต้ตา แล้วก็ขอปัดคิ้วตรีสนึง ชอบมากเป็นคนบ้าสติกเกอร์มากเลย ทาตาแทนนิดนึง แต่ว่าจะไม่ได้ปัดตา แต่รู้สึกว่าถ้าตามันมีความ bright มันมีความสว่างสว่างอ่ะ มันสวยดีนะ นี้เป็นสี Arden Brick ก็คือสีอิฐนั่นเอง มันก็จะมีความแดงส้มนิดนึงเนาะ นั่นแหละ มันเป็น product ที่แตนว่ามันเขาทำมาให้เราใช้ง่ายๆจริงๆ คือสวยได้แบบเป็นธรรมชาติอะคือกระปุกเดียวไม่ต้องแต่งหน้าเยอะ ทาแก้ม ทาปาก โอเค เดี๋ยวเราจะต้องไปเก็บของแล้วนะคะ แล้วก็อาจจะขอปิด vlog วันนี้เท่านี้ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะสนุก แล้วก็แตนว่าบางทีถ้าเราแบบไม่ได้มีเวลาที่จะไปต่างจังหวัด เราก็มา staycation กันในกรุงเทพ เดี๋ยวนี้มีโรงแรมที่เป็นแบบบูติกเล็กๆ อะไรอย่างเงี้ย สวยๆ ที่ดีไซน์ดีๆเนี่ยค่ะ เยอะมากๆ ก็มาให้ feel แบบเปลี่ยนบรรยากาศเหมือนกัน อย่างแบบพรีวาเลนไทน์นี้นะคะ ก็คือใกล้จะวาเลนไทน์แล้วอาจจะอุ้ยทำงานกันไม่ได้มีเวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรเงี้ยหาที่ staycation ในกรุงเทพเนาะแต่มีทำคลิปไป 2-3 ที่เหมือนกันนะคะ ที่มีอีกอันนึงอะไรอะ Sun Kiss ก็สวย คือก็ให้ feel แบบธรรมชาติเหมือนไปต่างจังหวัดเลย ก็อาจจะมีคลิปที่เป็นแบบ staycation แบบนี้มาเรื่อยๆนะคะ ก็ยังไงรอชมละกัน แล้วก็ในส่วนของตัว Product ของ Number One De Chanel นะคะ ถ้าใครอยากลองนะ เดี๋ยวแตนใส่รายละเอียดเอาไว้ให้ใน description box นะคะ สามารถไปซื้อได้แล้วที่เคาน์เตอร์ของ Chanel นะคะ ทุกสาขาเลย รวมถึง outfit ที่แตนใส่ใน 2 วัน 1 คืนนี้ด้วย <laughs> 2 วัน 1 คืน แต่ว่าใส่ไปประมาณ 3-4 ชุดได้ วันนี้แตนขอตัวไปเก็บของก่อน